อีกหนึ่งครั้งครับผม สำหรับ KLX สองร้อยครับไต่เนินชันๆ รับชม เยี่ยมยอด เยี่ยม สุดยอด สุดยอดครับ เอนดูโรก็ไปได้ครับ เยี่ยมยอด เป็นกำลังใจให้กับจิรวัตรลางน้ำ จิรวัตรลางน้ำจะขี่ขึ้นเนินนี้ครับ นี่ครับจิรวัตรลางน้ำ ทำการตั้ง จิรวัตรลางน้ำ ตั้งรอบไปดิ เอนดูโรครับจะขี่ขึ้นเนินไต่เขาชันๆ ไป สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ สองสามศูนย์ TKD จิรวัตรลางน้ำขี่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย สุดยอดมากเพื่อน รับชมดูไต่เขานะครับ จากญี่ปุ่น ทำการทดสอบ นู่นแหละครับ helper อยู่ข้างบนมา ได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะครับ ลองดูก่อน
ผมเข้าใจไม่ได้ก็ไม่รู้หรอ
I'm try I'm try ไป helper อยู่ข้างบนนะครับ ไป ไปถึงอยู่ไม่ได้ไม่ได้เสียครับเสียเสียความจริงจะต้องไต่ตรงเลยนะครับแต่ว่าจังหวะไม่ได้ จังหวะยังไม่ได้ มามาแล้ว โอ้โห นะจิรวัตรทดลองไหม ไม่เอา ไม่เอา
เงินนี้หาไปเลยครับฝีมือตัวเอง
เก็บแรงกินเบียร์ด้วย โอเคครับฉะนั้น เราสองคนลงความเห็นครับ
กินเบียร์ดีกว่า
เรากลับเอาไปกินเบียร์ดีกว่า ไว้เจอกัน hard enduro สนามที่สองพี่ลาบอกที่จัดให้หนักๆ เตรียมกำลังไว้ให้ดี นี่ครับเตรียมกำลังไว้ให้ดีครับ แล้วเจอกัน